ครับตอนนี้เที่ยงตรงนะครับ ประตูน้ำสวนน้ำของเรานะฮะที่ระบายน้ำจาก สองอำเภอสามอำเภอนะอำเภอไชโย อำเภอโพธิ์ทองอำเภอเมืองนะครับ เพื่อผ่านประตูน้ำสวนน้ำเพื่อออก เจ้าพระยานะฮะ ที่เราเปิดเอาไว้ณวันนี้วัน พุธนะวันพุธที่9นะครับตอนเที่ยงเนี่ยเราเปิดเอาไว้ เมตร20นะเดี๋ยวเราจะเปิดอีก20เซนเป็นเมตร40นะครับเพื่อระบาย ความเดือดร้อนนะที่พ่อแม่พี่น้องอยู่ทางสามอำเภอที่กล่าวไปแล้วนั้น เพื่อให้ลดความเดือดร้อนลงมาเรื่อยๆครับตอนนี้ก็น้ำก็เริ่มลดลงมาเรื่อยๆแล้วก็ทางด้านในก็ มีผลกระทบบ้างเล็กน้อยแต่เทศบาลเมืองเราก็ ดูแลและเยียวยาครับ เราต้องออกตรวจสอบว่า บ้านไหนในเขตเทศบาลเมืองเรา มีผลกระทบโดนน้ำที่เราเปิดออกไปเราก็จะดูแลครับ เปิดเลย โอเคครับเปิดอีก20เซนเป็นเมตร40นะครับขอบคุณมากครับ